นี่โทรไปหามึงอะอันนี้เขาชื่อบุก ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ สุภาพร เออสุภาพร
ใช้เองมาหมดแล้ว
เมื่อวานนี้เพิ่งจะหันฝากันอยู่ว่าปีใหม่แล้วจะได้เบียร์กี่ขวด
เออเหรอ
เขาให้หนูไง
โอ้
เขาให้หนูประจำนะเบียร์เนี่ย เป็นขวดเป็นกระป๋องเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง
ว่าไงจ๊ะ ยังจ้ะจ้ะที่มันเอาไปที่ไหนแล้วก็ไปทาง
อืม
แต่พอเปิดกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่
ครับ
เนี่ยเขาลงเขาเขาคานลงจากอะไรรู้เดี๋ยวเพื่อนนะ
โทรหาตั้งแต่เช้าเลย
เนี่ยเขากำลังคานออกมา แล้วก็กิ้งมาเลย
ครับ
ฉะนั้นสภาพที่หน้าเขามีเลือดเนี่ยเหมือนกับว่าหัวเขาอาจจะกิ้งลงมาแล้วแตกอะไรแบบนี้
อืม อันนี้
แล้วที่เหลือก็กิ้งไปกิ้งมา
อันนี้น้องเป็นมีศักดิ์
หลานค่ะ
เป็นหลาน ดูแล้วก็ไม่ติดใจว่ามีคนทำร้าย
ใช่ค่ะ ไม่ติดใจค่ะ คือตอนแรกที่คิดว่ามันโดนทำร้ายอันนี้พอดีว่ามีกล้องวงจรปิดก็เลยไปเปิดดู
อ่า
ก็เลยถึงได้เห็นรายละเอียด
ก็ก็โอเคอ่าโดยโดยไม่มีใครทำร้ายก็ไม่เป็นไม่มีคดียาเกิดขึ้นนะครับ
อยู่บนโต๊ะเลยจ้ะ
ก็เป็นตามขั้นตอนครับ
พี่แล้วเขานอนอยู่ในรถคันคันนี้เหรอพี่
ใช่จ้ะ
อ๋อแล้วก็กิ้งลงมาเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือปกติ
จากกล้องวงจรปิดเนี่ย
อืม
ปกติจะนอน
คือเขาเปิดด้านท้ายออกมา
คือรถนี้จะ
อะไรแล้ว
ครับ
เป็นที่นอนปกติของเขาอยู่แล้ว
กิ้งมา
อืม
ครับ จะไม่เข้าบ้านจะนอนซ่อนอยู่ในรถนี้
ครับอ๋อแล้วแกทำทำทำงานอะไรวะ
อ๋อแกแกเนี่ยค่ะเก็บขยะมั่งหรือไม่ก็
แกก็อยู่ที่ ศาลเจ้า
ขยะมั่งโบกคอยโบกรถอะไรต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ
การ คอยโบกรถให้ศาลเจ้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ช่วยงานในศาลเจ้า
ครับ อ๋อแล้วมีโรคประจำตัวอะไรไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่มี
แต่ไม่เคยมีโรคเลย มีแต่ว่าบางทีแล้วเอ่อล่าสุดก็คือตัวลงตัวร้อนก็หาหมอฉีดยา
กินเนี่ยกิน
แล้วก็ปกติ
แล้วกินกินเหล้ากินอะไรไหมหรือว่า
ก็แต่จะกินเป็นหนึ่งประมาณขวดกระทิงแดง
อ๋อ
จ้ะฝั่งนู้นนะ
ออกมาเนี่ยเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง
เออเหมือนโดนยาสั่งอะดูดิ
แล้วแล้วคานคานออกมา
เออ
แล้วไม่มีใครเห็นอะไรด้วย
ไม่มี ตอนนั้นเจ๊ก็อยู่ในบ้านแล้วไง
เมื่อคืนเปิดดูก็ไม่เห็นนี่ว่า ไม่ได้โดนตีลักษณะเหมือนปวดท้องเนี่ยพอกุมเหมือนกุมท้องหรืออะไรสักอย่าง
เออ แต่ทำไมถึงได้มีแผ่นเพิดอยู่ในปาก กระดาษแผ่นเพิด
เมาหรือเมา
ไม่เมาไม่เมา เมื่อวานนี้เขายังไปช่วยที่สวนอยู่
ไม่มีเลยไม่มี.